สวัสดีค่ะผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้เรามาชมบอนสีชื่อเป็นมงคล ควรปลูกไว้ในบ้านอีกตัวหนึ่งนะคะ เพื่อเสริมบารมีเสริมสิริมงคล แก่ผู้อยู่ในบ้านต้นนี้ชื่อบันดาลทรัพย์นะคะ เนื่องจากผู้ที่ผลิตบอนสีใหม่ๆออกมา บางครั้งเวลาจะจดทะเบียนเนี่ยเขาก็จะใช้ชื่อที่เป็นมงคล เหมือนเวลาเราปลูกต้นไม้ไว้ในบ้านเสริมบารมีเสริมสิริมงคลเนี่ย ก็ต้องปลูกต้นไม้ชื่อดีๆใช่ไหมคะ ผู้ที่ผลิตผสมบอนสีใหม่ๆมา เวลาเขาตั้งชื่อเขาก็จะตั้งแบบชื่อให้แบบน่าปลูก น่าเอาไว้ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บันดาลทรัพย์เลยค่ะอันนี้ใครอยากมีทรัพย์เยอะๆ อยากให้มีการบันดาลทรัพย์กันขึ้นมาก็ลองหามาปลูกนะคะซึ่งเขาจะเป็นบอนสีที่หูฉีกถึงสะดือม้วนเล็กน้อยมีจุดสีดำตรงตรงสะดือนะคะ แล้วก็เป็นบอนใบยาวยาวมากทีเดียวแหละ กระดูกเส้นร่างแหก็จะเป็นสีออกน้ำตาลเปลือกมังคุดงั้นนะคะ แล้วก็ก้านก็สีเดียวกันคือเปลือกมังคุดเข้มๆ แล้วพื้นใบก็จะเป็นสีแดงอมม่วงอย่างนั้นนะคะเนี่ย ค่อนข้างจะอมม่วงนิดนึงเวลาที่ได้แสงเยอะๆเขาจะสวยมากเขาจะกัดสีสวยด้วยใบเขาจะมีความหนานะคะแล้วใบใหญ่มากส่วนใบนี้เป็นใบแรกๆก็จะยังเขียวๆ ตอนหลังพอเขาออกหลอดใหม่หัวเขาแก่แล้วออกมาใหม่เนี่ยบันดาลทรัพย์ก็จะเป็นบอนสีที่สวยมากๆต้นหนึ่งเลยค่ะ เพราะสีเขาเนี่ยค่ะจะแตกต่างจากต้นเดิมโดยสิ้นเชิงเลย ซึ่งมองเผินๆเขาจะคล้ายๆหลวงราชเสน่หาต้นที่เราเอาไว้ในบ้านแบบไม่ได้โดนแสงนะคะ เวลาปลูกแล้วไม่หลวงราชไม่โดนแสงก็จะเป็นสีเนี้ยค่ะ ตรงโคนใบก็จะเป็นแบบ สีเขียวๆค้ำๆปลายใบก็จะเป็นประมาณนี้แต่ต้นนี้เขาได้รับแสงและเขาก็เป็นตัวของเขาเองนะคะ ซึ่งความคล้ายของเขาอีกตัวหนึ่งก็คือ ทรัพย์พนมค่ะ พื้นผิวหรือสีหรืออะไรเขาก็จะใกล้เคียงกับทรัพย์พนมอีกตัวหนึ่ง ซึ่งทรัพย์พนมเนี่ยใบเขาจะเป็นรูปหัวใจกลมๆป้อมๆปลายใบแหลมๆใช่ไหมคะ ส่วนบันดาลทรัพย์เนี่ยเขาจะเป็นบอนใบยาวยาวมากด้วยเขามีความแตกต่างกันตรงนี้แต่ว่า ความเหมือนกันก็คือเหมือนด้วยสีนะคะ สีเขาจะใกล้เคียงกัน ทรัพย์พนมนี่ตรงสะดือก็จะเป็นสีแดงนะคะ แต่บันดาลทรัพย์ตรงสะดือก็จะเป็นสีดำ ก้านอะไรก็จะคล้ายกัน ซึ่งเขา น่าจะเป็นเครือญาติกันนะคะป้าสุว่าเพราะเขาใกล้เคียงกันมากๆเลย ต่างกันแค่รูปลักษณะใบแค่นั้นเอง บอนบางทีผ่าแผงหรือเป็นบอนลูกผสมเนี่ยออกมาใบก็จะแตกต่างกัน เขาก็จะตั้งชื่อให้แบบนะใกล้เคียงกันบันดาลทรัพย์ทรัพย์พนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้เป็นสิริมงคลกับผู้ปลูก ป้าสุเอามาเทียบให้ดูว่าใบเขาลักษณะเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็แค่แตกต่างด้วยรูปลักษณะของใบแค่นั้นเองนะคะ มีความสุขกับการเลี้ยงบอนนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ